ในขณะที่ทุกคนต่างลุ้นว่าปีเตอร์จะชอบอาหาร ที่จัดไว้ให้ไหม แน่นอนว่าคนที่ลุ้นมากที่สุดก็คือโซดานั่นเอง แต่ปรากฏว่าปีเตอร์กลับชอบใจกับอาหารที่จัดมา เขาเป็นคนที่ชอบอาหารรสจัดจ้าน โดยเฉพาะน้ำตกส้มตำ ซึ่งเป็นที่ถูกใจเขามากๆ สร้างความผิดหวังให้โซดานิดหน่อย ที่ไม่สามารถ ทำอะไรนัดได้เลย แต่อย่างแน่นอนว่าโซดานั้น ย่อมมีแผนสำรองไว้อยู่แล้ว และเขาจะเริ่มมันเร็วๆนี้ และในที่สุด อาหารมื้อนั้นก็จบลง โซดาและธินกรไปส่งปีเตอร์ที่ลานจอดรถ เพื่อให้ปีเตอร์ได้กลับไปพักผ่อน และเขา จะตามไปที่โรงแรมที่ปีเตอร์พักอยู่ในตอนเย็น เพื่อเลี้ยงอาหารเย็นอีกที และกินเลี้ยงกันอีกนิดหน่อย เมื่อธินกรส่งปีเตอร์ขึ้นรถแล้ว ก็ตรงไปที่โต๊ะทำงานของนัททันที ดึงมือน้อยๆของนัทมากอดกุมไว้ นัทเหนื่อยหรือเปล่า ธินกรถามขึ้น ผมไม่เหนื่อยหรอกครับ แล้วพี่กรณ์ล่ะเหนื่อยหรือเปล่า พี่ก็ไม่เหนื่อย แค่เห็นหน้านัทพี่ก็ไม่เหนื่อยแล้ว แหม พี่กรณ์พูดอะไรก็ไม่รู้ คนเยอะแยะเลยครับ ป่ะ อย่างนั้นเราไปคุยกันในห้องกันดีกว่า นัทยังไม่ทันตอบอะไร ธินกรก็ดึงมือน้อยๆของนัทเข้าไปในห้องทำงาน โซดาที่เดินตามมากะว่าจะเข้าไปคุยกับธินกรในห้องทำงาน ก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อเห็นธินกรพาร่างของนัทเข้าไปในห้องทำงาน โซดามองภาพนั้นและพยายามข่มใจเอาไว้ หมุนตัวกลับไปที่ห้องทำงานของตัวเองทันที ทันทีที่ได้เข้ามาในห้องทำงานของตัวเองแล้ว โซดาก็ระเบิดอารมณ์กับข้าวของที่อยู่ภายในห้อง ทำไม ทำไมกัน เป็นเพราะอะไร ทำไมนัทถึงไม่รู้สึกอะไรเลยกับภาพที่เขาส่งไป ทำไมกัน ทำไม โซดาได้แต่พึมพำกับตัวเองอยู่ในใจ ส่วนทางด้านธินกรเมื่อเข้ามาในห้องทำงานของตัวเองแล้ว ก็ล้มตัวลงนอนหนุนตักนัททันที พร้อมกับหลับตาพริ้ม เขารู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ใกล้ๆนัท นัทเองก็เช่นเดียวกัน อยากมีความสุขแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ทำให้นัทรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี กลัวว่าจะเสียธินกรไป ในขณะที่นัทกำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น โซดานั่นเองที่ไปเคาะประตูและเดินเข้ามา พร้อมกับรอยยิ้ม ธินกรที่นอนหนุนตักนัทอยู่ ผุดลุกขึ้นนั่งทันที ผมมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าครับ โซดาถามออกไปแบบนั้น ทั้งๆที่ในใจ ตั้งใจว่าจะมาขัดจังหวะอยู่แล้ว เปล่าหรอกครับ คุณโซดามีธุระกับพี่กรณ์เหรอครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนดีกว่านะครับ นัทพูดจบแล้วก็พาตัวเองแยกออกไป ธินกรรู้สึกหงุดหงิดใจนิดหน่อย ที่โซดาเข้ามาขัดจังหวะในห้วงเวลาแห่งความสุขของเขาและนัท เขาอุตส่าห์หาจังหวะดีๆได้อยู่ตามลำพังกับนัทแท้ๆ แต่ก็ไม่วายมีคนเข้ามาขัดจังหวะจนได้ คุณโซดามีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ ธินกรถามออกไป ผมจะมาถามเรื่อง งานเลี้ยงที่โรงแรมเย็นนี้นะครับ คุณธินกรจะว่ายังไงล่ะครับ อ๋อ ผมทราบเรื่องแล้วครับ คุณโซดาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเย็นนี้ผมไปส่งนัทที่ห้องแล้ว จะแวะเลยไปเลย อ๋อ เหรอครับ เมื่อโซดาได้ยินดังนั้นจึงขอตัวออกมาจากห้อง เพราะเห็นสีหน้าของธินกรไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก หลังออกมาจากห้อง พลันสายตาของโซดาก็หันไปเห็นดิวที่มองเขาด้วยสายตาแปลกๆ ที่มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ดิวเองก็เช่นกัน มองโซดาที่เดินออกมาจากห้อง หลังจากที่ นัทออกมาจากห้องก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งเขาเอง รู้อยู่แล้วว่าโซดากำลังคิดและจะทำอะไรอยู่ และในช่วงเลิกงานของเย็นวันนั้น ธินกรก็ไปส่งนัทที่ห้อง พี่กรณ์จะไปงานเลี้ยงอีกเหรอครับ นัทถามธินกรขึ้น ใช่ นัทไปกับพี่ไหม ธินกรเอ่ยชักชวน นัทส่ายหน้าไปมา ไม่เอาหรอกครับ งานเลี้ยงมีตัวนักธุรกิจ ผมอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ไปเป็นตัวถ่วงพี่ดีกว่า นัทพูดขึ้น ธินกรเดินเข้ามาโอบ ร่างน้อยๆของนัทเอาไว้ในอ้อมแขน แล้วก้มมองหน้าน้อยๆด้วย ตัวถ่วงที่ไหนกัน พี่อยากให้นัทไปด้วยนะ อย่าดีกว่าครับ พี่กรณ์ไปเถอะ ผมรออยู่ที่นี่แหละดีแล้ว นัทพูดปฏิเสธอีกครั้ง ธินกรก็พยักหน้า ไม่อยากบังคับจิตใจของนัท หลังจากที่ธินกรออกไปจากห้องไม่นาน เอ็มก็เข้ามาในห้องเพื่อดูแลนัทตามคำสั่งของธินกร และมานั่งเป็นเพื่อนนัทอยู่ภายในห้อง คุณนัทถ้าคุณนัทง่วงก็ไปนอนเถอะครับดูท่าทาง คุณธินกรคง มาดึกนะครับ เป็นไรครับพี่เอ็มผมจะรอพี่กร ครับงั้นแล้วแต่คุณนัทเถอะครับ เอ็มมองร่างน้อยๆของนัทด้วยความเห็นใจ เขารู้ดีว่าการที่นัท กับธินกรพบกัน มันมีช่องว่างระหว่างกันมาก ซึ่งเขาก็ประสบพบมากับตัวเองอยู่แล้ว และมัน ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรจนในที่สุด เขาก็ต้องเสียความรักครั้งนั้นไปซึ่งเขาเองก็ไม่อยากเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับนัทและธินกร ได้แต่มองร่างเล็กๆที่หลับไหลอยู่ สักพัก เสียงเคาะประตูก็ดังรัวๆ ทำให้นัทสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เอ็มเดินขึ้นมาเปิดประตู ทันทีที่เปิดประตูก็เห็นร่างของแมนกำลังประคองธินกรอยู่ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นหรอครับ นัทถาม เมื่อเดินตามหลังเอ็มมา อ๋อไม่มีอะไรหรอกนัท ธินกรน่ะ เขา ดื่มหนักไปหน่อยน่ะ แมนเอ่ยตอบกลับมา พร้อมกับประคองธินกรเข้ามาในห้องนอนเลย ทำไมดื่มกันหนักนักล่ะครับพี่แมน แหมมันต้องมีบ้างแหละตามประสานักธุรกิจ พี่ไม่ต้องมาพูดเลยเนี่ยพี่ก็มึนๆมามั่งเหมือนกันใช่ไหม นอนนี่เลยผมไม่ยอมให้พี่กลับห้องแน่ๆเลย ขับรถกลับแบบนี้มันอันตรายนะครับผมไม่ยอมพี่นอนนี่เลย อ่ะไม่ไปก็ไม่ไปแล้วจะให้พี่นอนไหนล่ะ อ๋อคุณแมนไปนอนกับผมก็ได้ครับผมมีห้องผมอยู่ข้างๆนี้เอง ฮะ พี่เอ็มมีห้องอยู่แถวๆนี้ด้วยเหรอครับ ทำไมผมไม่เห็นรู้เลย อ๋อ คุณธินกรเพิ่งจะซื้อต่อจากเจ้าของเก่าให้ผมเข้ามาอยู่เมื่อวานนี่เองครับ อย่างนั้นดีเลยพี่แมนไปนอนกับพี่เอ็มเลยนะครับ ผมจะได้ไม่ห่วงจ้ะจ้ะเดี๋ยวพี่จะไปนอนกับเอ็มเอง อ๋อถ้างั้นเชิญคุณแมนตามผมมาเลยครับ เอ็มพูดพร้อมกับเดินนำหน้าแมนออกไป ภายในห้องตอนนี้เหลือนัทกับธินกรเท่านั้น นัทถอดเสื้อผ้าของธินกรออกบางส่วนและเช็ดตัว ให้กับธินกร เมื่อธินกร ถูกนัทเช็ดตัวแล้วก็รู้สึกสบายตัว และทำให้ตัวเอง พลอยหลับสนิทไปในที่สุด นัทถือเสื้อผ้าของธินกรมาใส่ในตะกร้า ฉับพลันจมูกก็ได้สูดดมกลิ่นน้ำหอม ที่มาจากเสื้อของธินกรซึ่งมันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมของธินกร ที่ธินกรเคยใช้อยู่เป็นประจำนี่มันกลิ่นน้ำหอมของใครกัน ต้องใกล้ชิดกันถึงขนาดไหนถึงทำให้กลิ่นน้ำหอมจากคนอีกคนหนึ่งมาติดอยู่กับอีกคนหนึ่ง มันต้องใกล้ชิดและแนบสนิทกันมากๆ ขณะที่นัทกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นติดๆกัน เหมือนจะมีข้อความอะไรส่งมาสักอย่าง ทำให้นัทต้องเดินไปหยิบโทรศัพท์นั้นขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นภาพของธินกรและโซดากำลังอิงแอบแนบชิดกันอยู่ ใช่แล้ว มันไม่ใช่แค่ภาพเดียว มันมีหลายๆภาพ ทำให้นัทรู้แล้วว่าน้ำหอมนี้มันเป็นของใคร แล้วมาจากไหน แน่นอนเลยว่ามันเป็นของโซดานี่เองที่ติดมากับเสื้อของธินกร นัทกำโทรศัพท์ในมือ ด้วยมือที่สั่นเทา ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่า การกระทำที่ธินกรแสดงออกว่าชอบเขามากมายเสียเหลือเกิน มันจริงหรือหลอกกันแน่ หรือที่แท้จริงธินกรแอบมีใจให้กับโซดากันแน่ นัทพยายามสกัดกั้นน้ำตาไว้ไม่ให้มันไหล ลงไปนั่งและล้มตัวลงนอนข้างๆธินกร จังหวะนั้นธินกรก็มาคว้าร่างเล็กๆของนัทเข้าไปกอด ทำให้นัทสกัดกั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลต่อไปไม่ได้แล้ว ปล่อยให้น้ำตามันรินไหลออกมา